Seoul Cute เราเนี่ยมีบริการอะไรกันบ้างคร่าวๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับในเรื่องของเอกสาร เคต้านะครับ คุณจะไม่ไปติดตมที่เกาหลีนะครับ เพราะว่าทางเราเนี่ยสามารถที่จะจัดการเอกสารต่างๆ ให้คุณได้ รวมไปถึงเรื่องของการออก invitation letter จากโรงพยาบาลนะครับ เมื่อคุณเอกสารผ่านต่างๆ ไปถึงที่เกาหลีเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเคว้งครับ มีคนมารอรับที่สนามบินนะครับ รวมไปถึงรถรับส่งไปยังที่พักนะครับ โรงพยาบาลนะครับ หรือสถานที่ต่างๆ ที่คุณต้องการจะไป หลังจากนั้นเนี่ยถ้าคุณเข้าไปที่โรงพยาบาล ล่ามนะครับ เราจะมีล่ามบริการในเรื่องของที่เป็นล่ามการแพทย์ที่มีประสบการณ์มากกว่า เจ็ด ปีนะครับ ซึ่งล่ามเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะครับที่พูดเกาหลีได้จะเป็นล่ามได้ ล่ามทางการแพทย์เนี่ยเป็นล่ามที่เฉพาะทางจริงๆ แล้วก็ต้องเป็นล่ามที่สามารถเก็บความลับของลูกค้าได้ หลังจากการผ่าตัดไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยทาง Seoul Cute เองก็ยังมีบริการในเรื่องของการดูแลต่างๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะเบื่อนะครับอยากออกไปเดินข้างนอกลดบวม เราก็สามารถที่จะพาคุณไปเดินเล่นข้างนอกได้ เมื่อกลับมาถึงเมืองไทยนะครับผมทาง Seoul Cute เองก็จะมี contact คลินิกหลายๆ contact นะครับที่คุณสามารถที่จะไปตัดไหมได้นะครับหรือให้คำปรึกษาในเรื่องของการดูแลหลังศัลยกรรมได้ ถ้ายังไงเนี่ยต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับติดต่อเข้ามาได้ที่